เห็นขับรถไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้ไม่มีจุดหมายนะครับ ผมกำลังไปหาที่กางเต็นท์แต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือผมเลิกงานก็ 4:30 แล้วอ่ะมันจะมีอุทยานไหนที่อยู่ใกล้แล้วก็ให้ผมเข้าไปกางเต็นท์ได้ช่วงเย็นๆบ้างครับ ก็ลองไปค้นหาข้อมูลมานะครับว่าอุทยานแห่งชาติใกล้ๆผมมีที่ไหนบ้างที่เข้าตอนมืดๆหน่อยได้ ก็เจอที่เนี่ยเลยครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาสามหลั่นครับ แต่ออกตัวกันก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้จะมากางมาสำรวจเส้นทางเฉยๆครับ เห็นป้ายยินดีต้อนรับแล้วก็เตรียมจ่ายค่าธรรมเนียมสิครับรออะไร
จ่ายเงินครับ จะเข้าไปน้ำตกเขาสามหลั่นครับ ยังเข้าไปได้อยู่ไหมครับ
อ้าวจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ออกเดินทางครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูผมเข้าใจว่าถ้าเราขับตรงบนถนนนี้ไปเรื่อยๆนะครับซ้ายมือของเราจะเป็นอ่างเก็บน้ำรวมไปถึงลานกางเต็นท์ด้วยเนี่ยครับ เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็สามารถกางเต็นท์ที่ข้างถนนได้เลยนะ นี่คุณดู เฮ้ยคุณแล้วเป็นลานที่ผมชอบมากเลยนะเพราะคุณสามารถเนี่ยเอารถมาจอดกันข้างถนนแบบนี้ได้นะแล้วถ้าคุณขับตรงไปอีกคุณมองทางซ้ายมือดีๆนะครับตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ด้วยอ้อแต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วมาเนี่ยเตรียมตะปูคอนกรีตมาด้วยเพราะว่าตรงนี้ตอกสมอบกยากมาก เดี๋ยวพามาดูลานกางเต็นท์ของอุทยานนะครับทางลงเนี่ยจะมีป้ายเขียนเอาไว้ว่าจุดลงสัมภาระนะครับ ต่อมาครับอาคารทางขวามือนะครับอาคารทางขวามือเนี่ยเป็นอาคารสำนักงานแล้วก็เป็นร้านค้าสวัสดิการด้วยสามารถมาซื้อของเล็กๆน้อยๆได้ที่นี่นะครับ อ้อตรงนี้ปั๊มตาอุทยานได้ด้วยนะ แล้วก็ที่อุทยานตรงนี้นะครับมีร้านกาแฟด้วยชื่อร้านกาแฟสามหลั่นมั้งนะ เป็น เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า นี่ครับ ร้านกาแฟสามหลั่น คือผมไปมันปิดแล้วนะ เพราะผมไปแม่งก็จะ5 โมงแล้วอะ ไม่มีใครอยู่แล้ว มีแต่คนมากางเต็นท์อะไรเงี้ยครับ แต่ผมนึก ภาพตามว่าถ้าเป็นเช้าๆมัน น่าจะเจ๋งดี ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็น่ามากางเต็นท์มาก ต่อไปที่จะพาไปดูครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็โซนซักล้าง ถ้าคุณเดินเลยจากร้านกาแฟเข้าไปคุณก็จะเจอเนี่ยครับ เป็นโต๊ะๆเป็นร้านอาหาร แล้วถ้าคุณเดินเลยโซนโต๊ะไปอีกก็จะเป็นโซนซักล้างของเขา นี่ดูเป็นโซนซักล้างครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ผมว่ามันดูครอบคลุมดีนะ แล้วก็เป็นอุทยานที่บริหารพื้นที่ได้ดี ทีนี้มาดูลานกางเต็นท์ครับ ลานกว้างๆตรงนี้เรากางเต็นท์ได้ทั้งหมดครับ แต่ <laughs> เป็นผมผมจะไม่ไปกางตรงแถวๆนี้นะ เนี่ยนึกภาพคนมาถ่ายรูปข้างเต็นท์คุณ มันจะเท่ ไม่ไหวไม่ไหว นี่ครับ ถึงแม้ว่าป้ายเขาจะบอกว่าไม่มีน้ำ แต่เราก็ยังจะหน้าด้านไปครับ ไปฮะ มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาสามหลั่นแล้ว ไม่ขึ้นไปดูน้ำตกเขาสามหลั่นนี่ ผมว่ามาไม่ถึงนะ นี่ครับ ถ้าเป็นรถก็ขับเข้ามาสุดถนนนะฮะ ถ้าเดินก็เดินเข้ามากันจนสุดทางเลยทีเดียว มองทางขวาครับ เจอป้ายเขียนชัดเจนฮะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นครับ บอกระยะทางเรียบร้อยด้วยนะฮะ ใครที่ใจถึงก็เดินต่อไปครับ สำหรับผมเนี่ยผมจะถอดใจตั้งแต่เห็นป้ายแล้วนะ แต่คิดในใจว่าแม่มาขนาดนี้ไม่เข้าไปไม่ได้นะครับ ทางก็จะประมาณนี้ฮะ เหมือน บอกให้กลับให้กลับตลอดเลยนะครับ แต่มาแล้วก็ไหนๆมาแล้วฮะ ไปให้สุดครับ และนี่ครับ น้ำตกเขาสามหลั่นนะฮะ คือตอนที่ผมไปเนี่ยมันไม่มีน้ำเลยนะ มันมีเท่าที่คุณเห็นเนี่ย ผมไปช่วงประมาณเดือน ประมาณปลายๆสิงหาอะ เนี่ยน้ำมีแค่เนี้ย ผมเชื่อว่าถ้าคุณไปหลังจากเนี้ยน่าจะมีน้ำเยอะกว่านี้ น่าจะสวยกว่านี้ น่าจะน่าเล่นกว่านี้ น่าจะ เป็นที่พักผ่อนที่ perfect มากๆเลยนะ คือตัวน้ำตกเขาสามหลั่นเนี่ยมี3ชั้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าที่ผมขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกชั้นไหน เรียกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าผมก็เนี่ยเดินไปเรื่อยๆครับ เอาเป็นว่าหมดแรงหมดใจแค่ไหนก็แค่นั้น เนี่ยครับพอเดินมาได้สักพักหนึ่งก็คิดได้ มันใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะออกมา เพื่อนออกมาโดนกัดเนี่ยไม่ได้กลัวเท่าไรนะครับ กลัวไกลโรงพยาบาล เกิดเป็นไรขึ้นมาอายเขาครับ อ้าว ถ้าจะไม่พูดถึงห้องน้ำเลยคงไม่ได้ครับ ทุกวันนี้อุทยานแห่งชาติเนี่ยพัฒนาห้องน้ำไปดีมากๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะยังคงพาเข้าไปเฉพาะฝั่งผู้ชาย ผมจะไม่ก้าวข้ามไปฝั่งผู้หญิงนะครับ อ๋อ เออ ผมเกือบลืม อุทยานแห่งชาตินี้อะนะครับ มีเส้นทาง ที่เป็น เส้นทางตามรอยเสด็จด้วยนะ คือคุณสามารถไปศึกษาธรรมชาติตามเส้นทางดังกล่าวนี้ได้นะครับ ก็ผมไม่เข้าไปครับ เพราะว่าผมจะไปพักผ่อนแล้วครับ